勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิว ของที่ได้จากการไปดูหนังรอบพิเศษเรื่อง Sword Art Online Progressive Scherzo of Deep Night นั่นเอง สำหรับของรอบพิเศษในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นของที่ผมได้มาจากการไปดูเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาที่ผ่านมานะ ซึ่งผมก็ไปดูกับแฟนมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะซื้อแพ็ค แปดร้อยห้าสิบ มาเนี่ย สองแพ็คเลยทีเดียวนะครับผม ดังนั้นผมจะไม่ได้ตัวโปสการ์ดที่แถมมากับแพ็คเล็กนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปตามเก็บทีหลังแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีของอื่นๆ นอกจากแพ็ค แปดร้อยห้าสิบ ด้วยนะ และสำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะมีบูธให้เราไปแลกของพรีเมียมกันนะครับ แล้วก็มีเสื้อขายด้วยนะ นอกจากเสื้อแล้วก็ยังมีตัวของโปสเตอร์ขายด้วยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่เก็บตัวของโปสเตอร์แล้ว แต่พอเห็นราคาแล้วมันอดใจไม่ไหวนะครับ ก็เลยจัดมาสองแบบเลยนะ แล้วก็ภายในงานเนี่ยก็ยังมีตัวของอิชิบันคุจิให้เราจับฉลากกันด้วยนะครับ และที่พิเศษสุดๆเลยนะสำหรับคนที่มีตั๋วหนังนะครับ ก็จะมีเกมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะ ก็จะมีทั้งเกมทอยลูกเต๋านะครับ เกมดีดตุ๊กตา และก็เกมจับบอลนะครับ ซึ่งรางวัลของเกมเนี่ยก็คือตัวของสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในคลิปนี้แหละนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูของชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ และสำหรับของชิ้นแรกที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวของเสื้อ Sword Art Online Progressive นะครับ นี่ Scherzo of Deep Night ตัวแพ็กเกจก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้พิเศษสำหรับแพ็ค แปดร้อยห้าสิบ เลยเนี่ย แต่คือใครที่ซื้อแพ็คเล็กแล้วไปดูรอบพิเศษเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีขายอยู่ในงานนะ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่นี้ผมซื้อตั๋วสองใบนั้นเลยได้มาสองตัวนะครับ นี่ตัวที่ใส่อยู่กับตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้แกะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงปกคอเสื้อเนี่ย นี่ตรงคอเสื้อนะครับ ด้านหลังมันจะมีเนี่ยเป็นโลโก้ Sword Art Online Progressive ภาคนี้อยู่นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อไซส์ สี่สิบสี่ มานะครับผม นี่มีเขียนด้วยนะครับว่า not for sale นะครับ แต่ในงานมันก็มีขายไม่ใช่เหรอ ช่างมันนะครับ นี่ด้านหลัง แพ็กเกจอย่างนี้ พอใส่ออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมลุกให้ดูสักนิดหน่อยนะครับ นี่เลย คือผมว่าเสื้อรอบนี้ทำลายออกมาสวยเลยนะ สวยกว่าภาคแรกอีกนะครับ เนี่ยมันเป็นเงาแบบมันดูเรียบๆมินิมอลดีนะครับผม เนี่ย Link Start นะครับ Sword Art Online ใส่สบายนะครับ สวยงามลายสกรีนก็สกรีนออกมาดีเลยนะครับเนี่ย น่าจะหลุดหลุดไม่ง่ายนะครับ น่าจะหลุดยากพอสมควร นี่สวยงามนะครับ โอเค นั่นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะ สำหรับของชิ้นต่อมาที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือ นี่เลย ตัวของตั๋วดาบนะครับ หรือว่า Ticket Sword นั่นเองนะ นี่แบบ โอ้โห สวยงามมาก เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ Sword Art Online The Movie เลยนะครับ ที่จะต้องมีตั๋วที่มาในลักษณะของดาบแบบนี้นะครับผม เป็นตั๋วที่ยาวมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะมาในรูปแบบของดาบที่ KIRITO ใช้ในภาคนี้นะ มันดูเป็นดาบแบบดาบธรรมดาไหม <laughs> ดูแบบไม่ใช่ดาบเก่งอะไรนะครับ ก็สวยงามนะ นี่ความหนาก็ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย เนี่ยมาดูตรงด้ามนะครับ มันจะมีตัวของโปสเตอร์ของภาคนี้ด้วยนะครับผมเนี่ย แล้วก็จะมีเลขที่นั่งวันที่ฉายเวลาที่ฉายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้เขียนไว้ให้นะ ด้านหลังก็เป็นโลโก้ของภาคนี้นะครับ Sword Art Online Progressive Scherzo of Deep Night นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราลองเอามาเทียบกับของภาคที่แล้วดูนะครับ นี่ภาคที่แล้วเป็นดาบ ASUNA นะครับผม ภาคนี้เป็นดาบ KIRITO นะครับ โอ้โห มาคู่กันสวยงามเลยนะครับ นี่ก็ความหนาก็เรียกได้ว่าพอๆกันเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้หนาหรือบางกว่ากันเท่าไหร่นะครับ นี่สวยงามนะ แต่ตัวโปสเตอร์ก็มีการใส่กรอบด้วยนะของภาคนี้ มีภาคที่แล้วเป็นแบบโปสเตอร์แปะไปเลยนะครับ แต่ภาคนี้มีการใส่กรอบด้วยนะเนี่ย กรอบสีเหลืองๆอ่ะนะครับ สวยงามนะ ด้านหลังก็มีกรอบสีเหลืองนะครับ นี่ภาคที่แล้วไม่มีนะ แล้วก็ลองเทียบกับตัวของภาค Ordinal Scale ดูนะครับ นี่มีสองอันเลย มีดาบ KIRITO นี่ โอ้ความยาวมันก็แบบ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็พอๆกันนะครับ คือดาบทุกอันมันก็ตัวดาบทุกอันเนี่ย รู้สึกความยาวมันจะเท่าๆกันหมดนะ ลืมเทียบอันนี้ให้ดู นี่ความยาว เท่ากันครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ ส่วนเรื่องความหนาเนี่ยภาคนี้กับภาคที่แล้วนี่เท่ากันนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันดีว่าของภาค Ordinal Scale มันจะหนากว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ย เนี่ยทุกคนดูความหนามันต่างกันนะครับ Ordinal Scale แบบหนากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ก็ความหนานี่เรียกได้ว่าสองอันเนี่ย <laughs> ประกบกันเท่ากับ Ordinal Scale อันนึงเลยปะเนี่ย <laughs> นะครับ โอ้ใช่เลย ต้องตั๋วแบบสองอันนะถึงจะหนาเท่า Ordinal Scale นะครับ ก็สวยงามนะครับ นั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะ และสำหรับของชิ้นต่อมาที่ผมจะให้ดูนะครับ นั่นก็คือ นี่เลย เป็นตัวของโปสเตอร์นะครับผม อันนี้เป็นโปสเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ดคูณสามสิบ นิ้วนะครับ นี่ก็แบบโหใหญ่หลุดเฟรมเลยนะครับผม สวยงามมาก อันนี้เป็นโปสเตอร์แบบที่มีพลุด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห สวยงามเลย ก็จะมีแบบ นี่คำเป็นคำโปรยของหนังด้วยนะครับ ถ้าคุณอยู่ด้วยกันกับฉันจุดๆๆนะครับผมนะ นี่มีโลโก้ Sword Art Online Progressive นะครับผมเนี่ย Sword Art Online The Movie Progressive หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโรงภาพยนตร์นะครับ มีโลโก้ Dex โลโก้จัมด้วยนะ สวยงามมาก คืออันนี้อาจจะมองกันไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปเต็มๆไว้ให้ตรงนี้อีกทีนะ นี่เลย โปสเตอร์ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับ ว่าตัวของโปสเตอร์เนี่ยมันมีสองแบบนะครับที่ขายภายในงานนะ ซึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คืออันนี้เลย โอ้โห นี่ บอกเลยว่า ใหญ่กว่าอันเมื่อกี้อีกนะครับเนี่ย อันนี้มันจะเป็นโปสเตอร์ขนาด ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ คูณ สามสิบเก้าจุดสามเจ็ด นิ้วเลยนะครับ ถือว่า ใหญ่มากนะครับผม เนี่ย โอ้โห ใหญ่สุดๆ ไม่รู้จะให้ดูยังไงเลยนะครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวผม ขึ้นรูปไว้เหมือนเดิมนะ นี่เลยตรงนี้นะครับ ก็เป็นโปสเตอร์นี้เลยนะครับ คืออันนี้มันจะปริ้นมาสองด้านเลยนะครับเนี่ย นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ ปริ้นมาสองด้านเลย ก็คือมันมีสองด้านน่ะนะครับ แปะด้านไหนก็ได้ เอ๊ะ แต่จะบอกว่าแปะด้านไหนก็ได้หรือเปล่า เพราะว่าด้านนี้มัน มันแบบมันกลับด้านนะครับ อันนี้คือกล้องผมอยู่แบบปกติเลยนะ แต่ว่าตัวหนังสือมันแบบกลับด้านนะครับ เนี่ยหน้ามันกลับด้านหมดเลยนะ แต่อีกด้านหนึ่งมันถูกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ ปริ้นอีกด้านให้กลับด้านทำไมนะ อาจจะแบบเอาไว้เป็นโปสเตอร์โฆษณาหรือเปล่า หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยด้านนี้มันถูกด้านนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ครับ แล้วก็ดูของใหญ่ๆกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ แต่เรายังเหลือของใหญ่อีกหนึ่งชิ้นที่เป็นไฮไลท์ของแพ็คแปดร้อยห้าสิบนะครับ นั่นก็คือ นี่เลย ตัวของชิกิชิพร้อมลายเซ็นนักพากย์นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของแพ็คแปดร้อยห้าสิบเลยนะ เนี่ย อาจจะเป็นแบบ ปัจจัยที่ทำให้หลายๆคนอยากได้แพ็คแปดร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่าตัวนี้เลย ชิกิชิพร้อมลายเซ็นนะครับ เนี่ยคือแบบ เขาออกแบบมาสวยงามมากเลยนะครับ คือแบบพื้นหลังมันเป็นสีขาวๆแล้วมีแบบ แบบมันไล่สีแบบสวยงามเลยนะครับ คือสวยมาก แล้วแบบเห็นลายลายเซ็นแบบตัวสีดำชัดเจนนะครับ ก็จะมีลายเซ็นของทั้ง KIRITO นะครับ อยู่นี่นะ แล้วก็ ASUNA นะครับ มิโตะนะครับผม แล้วก็อาโก้อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย <laughs> ลายเซ็นอาโก้มีวาดหน้ามาด้วยนะครับ สวยงามมาก คือขนาดมันจะแบบค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกับตัวของชิกิชิธรรมดาดูนะ อันนี้คือชิกิชิงานอิชิบันคุจิที่เราเห็นกันแบบจนคุ้นชินนะครับ ขนาดที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นเท่านี้นะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ตัวชิกิชินี้มันจะใหญ่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง คูณ ยี่สิบสี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับ เนี่ย มันก็จะใหญ่กว่าเท่านี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องความหนาเนี่ยผมว่ามันบาง บางกว่าชิกิชิ <laughs> ที่ผมแบบมีหลายอันอยู่นะ เนี่ยชิกิชิปกติมันจะแบบหนาแบบงอแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่นี่คือ คือแบบมันงอได้แล้วนะ <laughs> มันไม่ได้หนามากนะครับเนี่ย นะ แต่มันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนด้านหลังก็เป็นสีขาวนะครับ มีโลโก้ Sword Art Online Progressive ของภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับผม นี่ โลโก้ภาษาญี่ปุ่น สวยงามนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ แล้วก็ดูของชิ้นใหญ่ๆกันไปเยอะแล้วนะ ต่อมามาดูชิ้นเล็กกันบ้างนะครับ นี่ มาเริ่มกันที่ตัวนิยาย Progressive กันเลยนะครับผม อันนี้เป็นภาคแยกนะครับ นี่เลยเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับผม ของ Progressive นะครับ ผมก็ยังไม่เคยอ่านหรอกนะ เล่มแรกผมก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ นี่ตัวหน้าปกก็จะมีตัวของ KIRITO และอาโก้นะครับ นี่แล้วก็จะได้รู้ว่า KIRITO กับอาโก้เนี่ยไปรู้จักกันเป็นเพื่อนกันได้ยังไงนะครับ นี่ด้านหลังมีกรงเล็บด้วยนะครับผม นี่เป็นอาวุธประจำตัวของอาโก้นะครับ นี่เลย not for sale นะครับผม เป็นแบบแปลไทยด้วยนะเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวลองเอามาเทียบกับ เล่มของภาคแรกกันดูนะครับ นี่โอ้โหก็เป็น KIRITO กับอาโก้เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย Sword Art Online Progressive นะครับ นี่เลย ก็ออกแบบมาสวยงามนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่เรื่องของความหนาเนี่ย ตัวของเล่มแรกมันจะมีความหนากว่านะครับ อ่ะอาจเป็นเพราะเนื้อเรื่องของเล่มนี้มันมีเยอะกว่านะครับเนี่ย นี่เล่มสองมันจะแบบบางกว่าหน่อยนะครับ นี่เลย ก็สวยงามนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่า และของชิ้นต่อมานะครับก็คือนี่เลย ตัวของแผ่นฟิล์มนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ได้มาเฉพาะแพ็คแปดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ นี่พิเศษมากผมซื้อสองแพ็คนะเลยได้มาสองใบนะครับสำหรับตัวฟิล์ม อันนี้ก็เป็นฟิล์มขนาด สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นแบบสุ่มนะครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะว่าเป็นแบบอะไรแค่แกะเช็คเฉยๆนะครับว่ามันมีฟิล์มอยู่ข้างในจริงนะครับ นะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มา มาลุ้นกันว่าเราจะได้แผ่นฟิล์มของ ใครนะครับ มาครับ จังหวะนี้ สาม สอง หนึ่ง นี่เลย โอ้โห มืดมาก เดี๋ยวนะ อันนี้มันแผ่นฟิล์มของใครกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวขอส่องไฟดูสักหน่อยนะครับ โอ้โห มองไม่เห็นจริง มืดจัด เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย อันนี้มันฉากในเรื่องนี่นะนะครับ ฉากที่มันมีไอตัวร้ายสองตัวคุยกันนะนะครับผม อุ๊ย อันนี้ spoil ปะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มันนิดเดียวไม่เป็นไรนะ นิดเดียวหน่อย อุ้ย ก็เป็นฉากต่อฉากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ถ้าเอาไปเล่นนี่น่าจะเล่นได้อยู่นะ แต่ผมไม่มีเครื่องเล่นนะครับ นี่ก็เป็นฉากนะ โอ้ไม่ได้ตัวหลักเลย เดี๋ยวไปดูอีกอันดีกว่า ขอมิโตะไม่ก็ ASUNA ได้ไหมนะครับ มา มาครับผม ขอตัวหลักสักคนได้ไหม นี่ เอ้ย ได้มาแล้วครับทุกคน ได้มิโตะนะครับ นี่ โอ้โห อันนี้ไม่ต้องส่องไฟก็เห็นชัดนะครับ ไม่เหมือนฉากเมื่อกี้มืดจัด นี่ นี่ชัดขึ้นไหม มิโตะนะครับ นี่ไม่ต้องไม่ต้องส่องไฟอันนี้ อุ้ยสวยงามนะครับผม เป็นมิโตะนะครับ น่าจะกำลังต่อสู้นะ ไม่ spoil นะครับ ไปดูในเรื่องเอา ไปดูในเรื่องนะครับว่าสู้กับใครหรือสู้กับอะไรนะครับ นี่เลย บอกเลยว่า skill ภาคนี้สุดเทพมากนะครับ ก็สวยงามเลยนะ ของมิโตะเนี่ย ส่วนอันนี้ โอ้โห มืดเกินนะครับ <laughs> ไม่ส่องไฟนี่ไม่เห็นเลยนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับผม โอเคก็ไปดูของชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ มาครับ มาถึงของชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะว่าคืออะไร นี่เลย นี่ตัวของสติกเกอร์นะครับผม ทั้ง สี่ แบบนะครับ ที่ได้มาจากการเล่นกิจกรรมนะครับ เล่นเกมภายในงานรอบพิเศษนะ ก็ได้มาครบเลยนะครับ มี สี่ แบบก็ได้มาครบ สี่ แบบนะครับผม มา มาดูกันทีละแบบเลยนะครับ แบบที่จะให้ดูอันนี้ก็เป็น KIRITO นะครับผม ก็มีชื่อเขียนอยู่นะครับ สวยงามเลย สติกเกอร์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันเล็กๆนะ กรอบสีน้ำเงินนะครับ KIRITO ต่อมาก็เป็น ASUNA นะครับ กรอบสีแดง นี่เลย สวยมาก ต่อมาก็เป็นมิโตะนะครับ สีม่วง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอาโก้นะครับ สีเหลือง สีส้ม สีเหลืองแหละ นี่อาโก้ มิโตะ ASUNA และ KIRITO นี่ โอ้โห สุดยอด สวยงามนะครับ สี่ตัวหลักของภาคนี้ สุดยอดจริงๆ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปดูรอบพิเศษเรื่อง Sword Art Online Progressive Scherzo of Deep Night นะครับ โดยรวมของรอบพิเศษที่ถือว่าทำออกมาได้สวยงามแล้วก็คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมนะชอบทุกชิ้นเลยนะครับ โดยเฉพาะไอตัวชิกิชิลายเซ็นเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับผมของมันต้องมีจริงๆนะครับ นะและอีกชิ้นที่ชอบมากๆเลยคือตั๋วดาบนี้นะครับโอ้โหพอมีสองอันแล้วสุดยอดมากนะครับผมนี่รอดูเลยว่าของภาคหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับนะ แต่ก็คงไม่พ้นดาบของ KIRITO สักอันแหละนะครับ นะนอกจากของที่ได้มาจากแพ็คแปดร้อยห้าสิบแล้วเนี่ย ผมก็ได้ตัวสติกเกอร์มารู้สึกแบบโอ้โหสุดยอดคุ้มค่ามากนะครับผมนะนอกจากได้ดูหนังก็ได้เล่นเกมด้วยเล่นเกมแล้วได้ของแถมเพิ่มอีกโอ้โหสุดยอดคุ้มมากนะครับรอบพิเศษรอบนี้ ใครที่เป็นแฟน Sword Art Online เนี่ยคือห้ามพลาดกับของรอบพิเศษเลยนะแต่คือตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเจอคนเอามาปล่อยเนี่ยแนะนำให้จัดไว้เลยนะครับโดยเฉพาะตัวนี้ สวยงามสุดๆนะครับผมโอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย